สวัสดีค่ะนักเรียนต่อไปนี้นะคะจะเป็นการสร้างมุม สี่สิบห้า นะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เราเคยสร้างมุม เก้าสิบ มาแล้วใช่ไหมคะ มุม สี่สิบห้า กับมุม เก้าสิบ มีความสัมพันธ์กันก็คือมุม สี่สิบห้า จะเป็นครึ่งหนึ่งของ เก้าสิบ นั่นเอง วิธีการทำนะคะ เราก็จะต้องสร้างมุม เก้าสิบ ขึ้นมาก่อน แล้วเราก็มาแบ่งครึ่งมุม เก้าสิบ เราก็จะได้มุม สี่สิบห้า ตามที่เราต้องการนะลูกนะ อ่ะ เรามาดูนะคะ อ่ะ เราก็จะมาสร้างมุม เก้าสิบ อ่ะ จะสร้างมุม เก้าสิบ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้เป็น A B แล้วก็ให้จุด Q ตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางเนาะ อ่า กลางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณนะ เพื่อที่จะเขียนส่วนโค้งตัดตัวนี้นะลูก อ่ะ ล็อกวงเวียน อ่ะ ลากฟืบ โชะ อ่า ตัวนี้คุณครูให้เป็นจุด X กับจุด Y อ่ะ ให้จุด X กับจุด Y เป็นจุดกึ่งกลาง กลางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณให้มันยาวมากกว่านิดนึง อันนี้นิดนึงเนาะ อ่ะ เราวิธีการลากส่วนโค้งตัดนะลูกนะ เราจะลากพอแค่แค่พื้นที่ที่เราต้องการแค่นั้น เราอย่าลากเยอะ ถ้าเราอยากลากเยอะแล้ว มันจะทำให้เราสับสนกับเส้นนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีสีชมพู อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเอาสีสีน้ำเงินแล้วกัน จะได้เห็นนิดนึง อ่า ลากตรงนี้ใช่ไหมคะลูก เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใช้ไม้บรรทัดนะลูกนะ ลากจากเส้นตรงจุดตัดตรงนี้อ่ะ เส้นจุดตัดตรงนี้คุณครูให้เป็นจุดจุดอะไรดี จุด F อ่ะ เนื่องจากว่าสีมันพื้นที่มันใกล้เคียงกันมากเลย อ่ะ ให้เป็นจุด F เนาะ ลากจุด Q จากจุด Q ไปหาจุด F นะคะ อ่า เราก็จะได้มุม เก้าสิบ ตามที่เราต้องการนะ ฟืบ จะได้เส้นไปประมาณนี้ มุม เก้าสิบ ตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วทีนี้ เราก็จะมาสร้างมุม สี่สิบห้า ดู เราจะมาสร้างมุม สี่สิบห้า นะคะ เอ๊ะ เราจะสร้างฝั่งไหนดี ซ้ายหรือขวา อันนี้แล้วแต่นักเรียนถนัดเลยนะลูกนะ เราสร้างได้ทั้งสอง สองฝั่งเลย ในที่นี้คุณครูจะสร้างฝั่งนี้ละกัน คุณครูก็จะเขียนชื่อตรงนี้ให้นิดนึง เพื่อที่จะได้เรียกง่ายเนาะ อันนี้คุณครูให้เป็นจุด Z ละกัน จุดตัดตรงนี้เป็นจุด Z นะ คุณครูจะมาแบ่ง A Q F นะคะ A Q F ก็คือฝั่งนี้นะ แบ่งครึ่งมุม ก่อนอื่นคุณครูก็ให้จุด X เป็นจุดกึ่งกลาง กลางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณนะคะ อ่ะ กลางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณ ลากเฟิบตรงนี้ อ่ะ ลากหน่อยนึง แล้วก็ให้จุด Z ตัวนี้เป็นจุดกึ่งกลาง อ่ะ กลางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณ เอ้ย รัศมีวงเวียนจะต้องกลางเท่าเดิมนะลูกนะ อ่ะ เสร็จแล้วนี้ก็ลากอย่างนี้ตัดโชะ อ่ะ ได้แล้ว จะเห็นว่ามันก็เกิดจุดตัดอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็เอาไม้บรรทัดมาลาก จากจุด Q จากจุด Q นะคะ ไปหาจุดตัดตัวนี้ จุดตัดตัวนี้คุณครูให้ชื่อว่า J ละกัน อ่า คิว เจ นะคะ ลากไป คิว เจ จุดตรงนี้แล้วแต่นักเรียนจะตั้งชื่อเลยนะลูกนะ เอาที่หนูสะดวกเลย อ่า เสร็จแล้วหนูก็ลาก โชนะหนูก็จะได้มุม สี่สิบห้า ตามที่เราต้องการ ดูซิใช่มุม สี่สิบห้า ป่ะ โอ้ เส้นครู เก้าสิบ เอ้า มุม สี่สิบห้า ตามที่เราต้องการ อ่า ประมาณ สี่สิบห้า นะลูกนะ อ่า ประมาณ สี่สิบห้า นะคะ อันนี้คุณครูทำไมคุณครูจัดตั้งว่า อ่า สี่สิบห้า องศาตามที่เราต้องการเป๊ะเลย อ่ะ เดี๋ยวอย่าลืมลองไปทำดูในใบงานของตัวเองแล้วก็อัพลงมาในชิ้นงานด้วยนะลูกนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ